สงบ เป็นคนรักสงบ อยากเห็นบ้านเมืองนั้น อยู่อย่างปกติสุข ผมจึงคิดว่าบทบาทสื่อสารมวลชน ที่จะนำความเป็นคนไทยที่แท้จริง คือเป็นประเทศที่รักสงบ อย่างเพลงชาติที่บอกว่าไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดเนี่ยนะครับ กลับมาสู่สภาพของสังคมไทย บทบาทของสื่อตรงนี้จึงจึงสำคัญครับ การแลกเปลี่ยนตรงนี้อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่เป็นการจุดประกายที่สำคัญให้กับสังคมไทยที่ให้บทบาทสื่อสารมวลชนนั้นกลับมา ดูแลถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ในการสื่อเพื่อที่จะสร้างสรรค์และก็สมานฉันท์ของคนในชาติ ความหมายนี้ไม่ได้แปลว่า สื่อสารมวลชนจะต้องสื่ออย่างที่รัฐบาลอยากให้เป็น รัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้มีความประสงค์เช่นนั้นครับ แต่เราต้องการให้สื่อมีความเป็นอิสระ มีความเสรี แต่มีความรับผิดชอบ ต่อบทบาทหน้าที่นี่คือนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งเดินหน้ามาตลอด เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นวันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของรัฐเองก็จะต้องมีการปรับบทบาท วันเสาร์นี้ครับ ณ ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ที่นี่ ก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นเรื่องของการปฏิรูปสื่อภาครัฐในส่วนของสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ซึ่งจะมีการนำเสนอแนวคิดว่าช่อง สิบเอ็ด ควรจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรรูปแบบรายการผังรายการเป็นอย่างไร และเราก็จะเชิญคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภาคประชาชนนักวิชาการบรรดาผู้ประกอบการวิชาชีพทั้งหลาย มารับฟังความเห็นร่วมกัน ในโอกาสต่อต่อไปก็ยังต้องทำต่อครับ ในเชิงของการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็น เพราะโลกยุคต่อไปในบทบาทของสื่อสารมวลชน มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อทัศนคติ ความคิดความเห็นของประชาชน และแน่นอนครับ จะสะท้อนถึงภาพของสังคมโดยรวมด้วย เมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ ผมได้พบกับนักวิชาการสำคัญคนหนึ่งจากประเทศเยอรมัน เขาบอกเล่าให้ฟังถึงการปฏิรูปสื่อในประเทศเยอรมัน หลังจากยุคนาซีครองประเทศ สิ่งหนึ่งที่เขาพูดแล้วผมประทับใจก็คือว่า ยุคที่นาซีปกครองประเทศของเขานั้นเนี่ย เป็นยุคซึ่งสื่อถูกรวมศูนย์ทั้งหมดอยู่ภายใต้อำนาจรัฐ และสื่อต้องรับใช้ในการทำโฆษณาชวนเชื่อ เลยเรียกว่า propaganda ให้กับรัฐ แต่ประสบการณ์นั้นเป็นความเจ็บปวดร่วมกันของคนในชาติของเขา หลังจากยุคนั้นผ่านพ้นไปแล้ว ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้คนเยอรมันเนี่ยกลับมาคิดถึงการปฏิรูปสื่อและสิ่งหนึ่งที่เขาทำคือการเปิดพื้นที่ให้ความคิดเห็นที่หลากหลายได้แสดงออกอย่างเต็มที่เพื่อกระตุ้นให้ภาคพลเมืองของเขาเนี่ยมีความเข้มแข็ง เขามีรายการที่เปิดโอกาสให้ความคิดความเห็นที่หลากหลายเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ของสื่อเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันในสังคม และก็เชื่อว่าความเห็นเช่นนั้นนำไปสู่ การแตกตัวทางปัญญาของคนในชาติของเขา เขามีระบบการดูแลที่สลับซับซ้อนมากนะครับผมถามเขาหลายเรื่องทั้งเรื่องวิทยุโทรทัศน์เรื่องดาวเทียมเรื่องวิทยุชุมชนเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ ภาคพลเมืองของประเทศของเขานั้นเข้มแข็งมากเข้มแข็งพอที่จะตรวจสอบสื่อสารมวลชนเป็นการ การ balance กันหรือการสมดุลซึ่งกันและกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางซึ่งรัฐเองก็คงจะต้องเดินต่อในส่วนของสื่อภาครัฐที่จะต้องกลับไปเป็นสถานีซึ่งให้ข่าวสารกับประชาชนและต้องเปิดพื้นที่ทางปัญญาให้เกิดทางการถกเถียงกันขึ้นในสังคมไทยของเรา ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณทาง คณะผู้จัดรวมถึงคณะวิทยากรซึ่ง วันนี้ท่านเองก็ได้เสียสละเวลามาพูดคุยกับพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนทั้งหลายซึ่งมาอยู่กันณที่นี้ แล้วก็คิดว่าการจัดครั้งนี้ก็น่าจะอยากจะนับว่าเป็นครั้งที่หนึ่งจะด้วยซ้ำไป เราน่าจะมีโอกาสให้เวทีของสื่อได้พูดจากันโดยเฉพาะสื่อใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างกรณีวิทยุชุมชนหรือวิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ในต่างจังหวัดและสื่อทางออนไลน์ซึ่งเกิดขึ้นมากมายได้มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนกัน องค์กรวิชาชีพทั้งหลายเขาก็ทำอยู่ แต่การพบปะแลกเปลี่ยนที่เป็นเวทีใหญ่จะช่วย ทำให้เราเห็นเป้าหมายใหญ่ของสังคมของเรามากขึ้น เพราะเราเชื่อว่าการมองเป้าหมายใหญ่ร่วมกันจะทำให้เราเดินไปสู่เป้าหมายใหญ่ร่วมกันได้ มากกว่าที่จะมองจุดเล็กๆแล้วก็คิดว่าจุดที่เรามองอยู่มันถูกต้องแล้ว แต่ต้องมองเป้าใหญ่ร่วมกัน ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วตอนช่วงบ่ายๆก่อนที่จะเลิกการเสวนาผมก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับมารับฟังความคิดเห็นของพวกเราก็ขอให้ได้แสดงความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์งานทุกอย่างได้ได้อย่างเต็มที่ก็ขอถือโอกาสนี้เปิดการเสวนา สื่อมวลชนเพื่อความสมานฉันท์ของคนในชาติเรื่องสื่ออย่างไรสร้างสรรค์สมานฉันท์ของคนในชาติในวันนี้ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่าน
ก่อนนี้มีคนถามเยอะเรื่องเป้าหมายในการช่วยชาติของท่านในแง่ของการเมืองณวันนี้ท่านยังมีความคิด ที่สนใจในการที่จะเข้ามา เล่นการเมืองในรูปแบบใดก็ตามเนี่ยท่านยังมีความคิดอยู่ไหมครับมีความคิดหรือเปล่าหรือยังมีความคิดอยู่ไหมครับ
ความจริง ก่อนจะมาคิดว่าวันนี้คงโดนถามคำถามนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมผมเรียนตามตรงนะว่า ว่า หลายคน พอมันมีข่าวซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของข่าวเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับก็ลง ผมก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะ ผมอยู่ดีๆมันก็มีข่าวพวกนี้ออกมา เอ๊ะทำไมท่านท่านสนธิท่านจะตั้งพรรคการเมืองหรือพรรคอะไรพวกนี้
ครับ
ก็ก็ก็เป็นสิทธิ์ของท่านสนธิที่ท่านจะทำเพราะว่ามันเป็นเสรีภาพ
ครับ
นะครับเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญชัดเจนว่าท่านสามารถทำได้นะครับในการที่จะรวมกลุ่มทำอะไรก็ได้ถูกไหมในรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้น
ครับ
ผมยังไม่ทันคิดเลยนะครับแต่ว่าก็ออกมาอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราคิดอะไรก็ตามถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยมันไม่ผิดต่อรัฐธรรมนูญผมว่าใครก็ทำได้นะครับผมผมมองในแง่นี้
ถ้าเป็นนักข่าวเนี่ยถ้าถ้าผมไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ดำเนินรายการเนี่ยนักข่าวก็จะถามว่าอย่างนี้ท่านจะปฏิเสธว่าท่านจะไม่เล่นการเมืองหรือเปล่าตกลงท่านจะยืนยันได้ไหมว่าท่านจะเล่นหรือไม่เล่นอันนี้สไตล์นักข่าวนะฮะแต่ผมคงไม่พูดแบบนั้นจริงๆแล้วข้อเท็จจริงในใจของท่านเนี่ยท่านสนใจหรือเปล่านี่ถามแบบผู้ดำเนินรายการ
นะครับ ผมก็คงตอบแบบผมนะฮะ
ครับ
ดังนั้นใครถามอย่างไรแต่ผมก็ต้องตอบแบบผมคือคือการที่เราจะช่วยชาติบ้านเมือง
อ่ะ ครับ
การที่เรามีการเสวนาวันนี้มันเกิดจากความความไม่มั่นคงของบ้านเมือง ฉะนั้นเรากำลังแก้ปัญหาบ้านเมืองผมในฐานะที่พ้นคนเกษียณราชการแล้วเนี่ยถามว่ามองบ้านเมืองหรือเปล่ามองนะฮะ จริงตอนวันที่สิบตอนช่วงสงกรานต์ช่วงมหาไทยต่างๆเนี่ยนั่งมองบางทีก็เกิดความ อะไรล่ะน่าสงสารประเทศเหมือนกัน
ครับ
ที่ผมว่าน่าสงสารประเทศผมเห็นภาพที่อยู่ข้างหลังที่อยู่ในทะเลก็มีเยอะแยะที่ได้รับภาพต่างๆเหล่านั้น มันเกิดความ รู้สึกว่าต่างชาติเขาจะมองประเทศไทยอย่างไร
ครับ
ฉะนั้นในความสะท้อนของการที่รับราชการในกองทัพมานะครับแล้วก็เป็นข้าราชการมาตั้งเกือบสี่สิบ สี่สิบกว่าปีเนี่ยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดวันนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสะท้อน ผลสะท้อนตรงนั้นทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเรานี่เป็นคนไทยหรือเปล่า
ครับ
เรายังรักชาติอยู่หรือเปล่า
ครับ
ทำอย่างไรถึงจะช่วยชาติได้อันนี้คือความรู้สึกของตัวเองนะครับ
ครับ
แต่ว่าวิธีการช่วยชาติของเราณเวลานี้มันมีหลายวิธีนะฮะ
ครับ
นั้นก็เลือกวิธีที่ดีที่สุด นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเขียนกันไว้ชัดเจนที่เราเข้าใจและตอนเรียนมาก็คือว่า ทำดีที่สุดทำตามสิทธิและหน้าที่ก็ถือว่าเป็นการรักชาติแล้วเพราะนั้นเวลานี้เนี่ยผมผมยืนยันว่าการที่เราจะเข้าไปช่วยชาติอะไรก็ได้ครับที่เราคิดว่าเราทำแล้วล่ะ
ครับ
สังคมยอมรับชาติบ้านเมืองมีความสุขตัวเราเองมีความสุขผมแฮปปี้ฮะ
ครับท่านผู้มีเกียรติสามารถที่จะถอดความจากคำตอบของท่านได้นะครับเดี๋ยวมีสื่อมวลชนพร้อมที่จะถามเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอสักสองสามประเด็นตามตรงนี้ก่อนท่านเห็นเห็นถ้าอย่างนี้แล้วแสดงว่าท่าน เห็นด้วยไหมครับการที่พันธมิตรเนี่ยเขาลงมาเล่นการเมืองในการเมืองในระบบ
มันมันเป็นสิทธิไงฮะผมเรียนว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพ
ครับ
ส่วนบุคคลที่สามารถจะทำอะไรก็ได้
ครับ
อันนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ท่านทำได้ถูกตามขั้นตอนของทางการเมืองแล้ว
ครับ
นะครับลงมาสู้กันทางการเมืองอย่างนี้
ครับ
นะครับจัดตั้งพรรคการเมืองลงเลือกตั้ง นะครับผลของการเลือกตั้งออกมามันเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
ครับ
นะครับอันนี้ผมเห็นด้วยในการที่ทางพันธมิตรจะคิดเรื่องการเมืองในระบบ
ครับถ้าสมมุติว่าท่านพลเอกสนธิจะสมมุตินะฮะว่าท่านจะเล่นการเมืองเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวอย่างเดียวหรือจะเป็นสีเขียวผสมสีน้ำเงินแล้วออกมาเป็นพรรคการเมืองใหม่
ในในในความคิดผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรื่องของกองทัพเนี่ยกับการเมืองเนี่ยต้องแยกกันให้ออก
ครับ
นะครับนะกองทัพจะมายุ่งการเมืองนี่มันผิดหลักการ ผิดหลักการของประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ
คำว่าผมอาจจะไม่เห็นผมอาจจะว่าน่าจะไม่เหมาะสมในการที่กองทัพกับกับการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเผื่อว่าสีเขียวจะออกมาเล่นการเมืองในเชิงของความถูกต้องตามขั้นตอนผมก็ถือว่าเขาเป็นคนเป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์จะทำอะไร
คือต้องออกออกจากทหารเนี่ยพอหมดหมดหน้าที่แล้วจะมาตั้งพรรคการเมืองจะร่วมกับใครก็ก็ก็เป็นสิทธิ์
ก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำได้
ครับ
ฮะผมผมมองอย่างนั้นแต่ผมเชื่อเลยว่า